เขินเลย โอบนิธิตอบชัดเลดี้ปราง คู่จิ้นหรือคู่จริงค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตาในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าจะมีแววพัฒนาจากคู่จิ้นไปสู่คู่จริงหรือไม่นั้นสำหรับพระเอกหนุ่มเสียงดีโอบ โอบนิธิ และนางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณ หลังจากก่อนหน้านี้ฝ่ายชายได้ยอมรับว่าจีบฝ่ายหญิง พร้อมเผยความสัมพันธ์อยู่ในช่วงกำลังพัฒนาค่ะ ล่าสุดนั้นหนุ่มโอบโดนล้วงคำถามเด็ดกลางรายการโต๊ะหนูแหม่มโดยพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภา ณ จุดนี้ status กับสาวเลดี้ปรางพัฒนาไปถึงขั้นไหนแล้ว เราเป็นเจ้าของค่ายเองทำเพลงเองจะรับศิลปินหญิงอย่างเลดี้ปรางไหม โห เขามีค่ายแล้วครับ อย่ามาอยู่ค่ายผมเลย ปัจจุบันนั้นผมยังเอาตัวเองไม่รอด พี่หนูแหม่มอยากรู้ว่าตกลงเป็นแค่คู่จิ้นหรือว่าเป็นคู่จริงกันจริงๆ อะไรนะเขินหน้าแดงเลยทีเดียวค่ะ เรายิงคำถามกันขนาดนี้เลยเหรอ ผมก็โดนแซวเรื่องหน้าแดงอยู่ตลอดเลย นี่ผมไม่ได้เมานะ ผมโอเค พี่ไม่รู้จริงๆว่าคู่ของเรานั้นจิ้นหรือเรื่องจริง พี่หนูแหม่มว่ายังไงครับจากการที่มอง พี่แหม่มว่าเลดี้ปรางก็น่ารัก มันเป็นเด็กดีชอบดนตรีแล้วดีปะล่ะก็ดีครับ ใครก็ได้ช่วยด้วย